สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้งานวันนี้พูดถึงงานวันนี้นิดนึง
ผมสำหรับงาน
คุณ
Back to You Boom ครับ
เลย
ก็รู้สึกว่า PROXIE เป็นเกียรติแล้วก็ดีใจมากๆที่ได้โอกาสมาร่วมงาน
ไอ้
เพราะว่า
สีชมพู
เชื่อว่าจริงๆงานนี้เป็นวัฒนธรรมที่แบบเจ๋งมากๆ แล้วก็มันเป็น เกี่ยวกับงานของ ยิ่งใหญ่มากๆงานหนึ่งพวกเราก็เป็นเกียรติ
คน
อันนี้เรามีศิษย์เก่า ด้วย
ศิษย์เก่าจุฬาครับผม
เราเคยร่วมงานบอลไหมคะ
ก็เคยร่วมงานบอลครับผมเมื่อ 2 ปีที่แล้วครับ3 ปีที่แล้วได้ครับ
ทำอะไรเอ่ย
เป็นผู้นำเชียร์จุฬา
เรียกว่ามีประสบการณ์ใช่ไหม
เรียกว่ามีประสบการณ์ผมแล้วก็ตอนนั้นคิมเองก็อยู่ในสนามบอลด้วยครับก็เป็นสนามเป็นบรรยากาศที่คึกคักมากๆครับผมเลือดแบบว่าเชียร์บอลบรรยากาศเชียร์บอลทุกคนร่วมหน้าร่วมตามาแบบมาเจอกันเลยครับผมเป็นกิจกรรมที่สนุกแล้วก็ยิ่งใหญ่มากๆเลยครับ
ทีนี้ก่อนหน้านี้เรามีผู้นำเชียร์นักบอลอะไรไปแล้วเขาพูดถึงสกอร์เรามีสกอร์ที่ทีมไหนก่อนไหมเรามีเชียร์ทีมไหนไหม จุฬาหรือธรรมศาสตร์ยังไง
คือ
ได้ได้เต็มที่เรา
คือผมก็อยู่ในถิ่นเขาด้วยนะสิ ครับผมก็จริงๆก็อาจจะบอกว่าสำหรับปีนี้นะครับผม คือหลายปีที่ผ่านมาโอเคจุฬาอาจจะ พักผ่อนไม่เพียงพอ แต่ว่าปีนี้อาจจะกลับมาแล้วครับผมเล็งไว้สัก 2-0
2-0คือจุฬา2
จุฬา2ครับ
คนอื่นมียังไงไหมในใจเรา เราได้เราพูดได้เลย
ให้พูด
ในใจไม่มีเลยครับ แต่ก็เป็นกำลังใจให้ทั้งทาง CU แล้วก็ TU อยู่แล้วครับผมเป็นสายกลางครับ
เดี๋ยวให้พูดเชิญชวน
คิดไม่ออก
เก่าในปัจจุบันหรือคนที่จะเข้ามาดูในวันที่31
โหดมาก
ครับผมก็อยากจะขอเชิญชวนทุกคนนะครับผมงาน สำหรับงานฟุตบอลประเพณีนะครับผมก็จัดขึ้นวันที่ 31 นะครับผมก็อยากจะเชิญทุกคนนะครับผมเป็นงานอีกหนึ่งงานที่ยิ่งใหญ่ระหว่างศึก พี่น้องชาวสีชมพูและสีแดงเหลืองธรรมศาสตร์ครับ
ส่วนโชว์วันนี้ที่เราเตรียมจะขึ้นมีอะไรพิเศษเตรียมมา
เริ่มกันเลยดีกว่าคุณแชมป์
คิดว่ามีโชว์ที่มีเพลงที่ทุกคนอยากฟังแน่ๆครับผมเป็นเพลงที่เราก็ไม่ค่อยได้โชว์บ่อย
เพลงแบบว่าน่ารักน่ารักน่ารักครับ
น่ารักน่ารัก
จะได้เห็น เดี่ยวโชว์ไหม
อ๋อวันนี้เพื่อนๆอยากเต้นด้วยกันไหมครับพอดีว่าเวลาถ้าคุณขึ้นคนเดียวมันจะเหงาไปหน่อยก็เลยแบบอยากให้เพื่อนๆเต้นด้วยกัน
ช่วยกันเต้นได้
เพื่อนๆไหวไหมตอนเนี้ย
เต้นได้ท่อนเดียวอะครับ
อาจจะต้องรอดูบนเวทีดีกว่า
3
ทีนี้เราปล่อย
1
โซโล่เดี่ยว
ไม่เป็นไรค่ะ
เราต่อไปคือใครยังไงเรา spoil ได้ไหมเอ่ย
โอเค
มองหน้าก็ได้
อ๋อ
จริงแล้วเนี่ย วันนี้ก็ บอกได้เลยไหมบอกได้เลยดีกว่าครับ
บอกได้บอกได้
ว่าวันนี้4 ทุ่มเรามีนัดกันครับ
โอเค มา
จริงครับผมเรามีนัดกันนะครับเพราะฉะนั้นก็
รอดู4 ทุ่มนะ
รอดูครับผม4 ทุ่ม
เดี๋ยวน่าจะรู้
เป็นแนวเพลงประมาณไหนพอได้แยบแยบได้ไหม
มีคำว่าฟุตบอลไปแล้ว
บอสโนวาครับบอสโนวา
คนเดียวกันใช่แล้วโอเคครับไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ทีนี้สงกรานต์ปีนี้นี่เราฉ่ำไหมคะ
อันนี้หมายถึงเปียกเหงื่อหรือเปียกน้ำนะครับผม
เราวิ่งเปียกน้ำได้
อ๋อ
กี่ stage ในปีนี้
ต่อเลย
อ๋อจริงๆแล้วก็ รายละเอียดพวกเราเองก็ยังไม่สามารถบอกได้100%ครับผมยังไงก็รอทาง official ประกาศอีกทีนึงครับ
ตัวเปื่อยไหม
ช่ำครับช่
เปื่อยเลยครับ
เหี่ยวดีกว่าครับใช้แบบหนังเหี่ยว
หนังเหี่ยว
โดนน้ำหนังเหี่ยว
นี่ปีที่แล้วเนี่ยช่วงสงกรานต์เรามีปล่อยเพลงใหม่มา
โอเคเดี๋ยว
ปีนี้แหละครับ มีหรือไม่มีต้องรอติดตามนะครับ
จริงครับผม อย่างที่บอกครับผม4 ทุ่มนี้เจอกันครับ
Yes sir
เมษา มีประกาศว่าจะมี
นี้เนี่ยกติกาคือ
ครบรอบ เรามีอะไร spoil ไหมคะ
อะไรก็ได้ ที่เกี่ยวกับจุฬา
จริงแล้วว่ามัน
มีอะไรพอพูดได้บ้าง
อะไรก็ได้นะ
คือมันเป็นงานสำคัญมากๆเนาะเพราะเราไม่น่าเชื่อเลยว่าเราจะมาถึง2 ปีแล้วมันก็ผ่านมาเร็วมากฉะนั้นงานเนี้ยจะพิเศษมากๆแน่นอนก็อยากจะให้ทุกคนเตรียมใจเตรียมตัวกันให้พร้อม ที่จะเจอกับ PROXIE แล้วก็ความเรามาสร้างความทรงจำใหม่ๆกันดีกว่าว่าเป็น milestone แล้วว่า 2 ปีมันมีอะไรเกิดขึ้นบ้างแล้วก็ไปเจอกันในโชว์ดีกว่า แต่เราเตรียมอะไรพิเศษไว้แน่ๆ
ทีนี้เมื่อวานมันมีไวรัลนิดนึงอองลีที่ไมค์ร่วงนี่เป็นหนึ่งในโชว์หรือว่ายังไงหรือเปล่า
ลำปาง
เราความตั้งใจหรือว่าไง
พัทยา
โชกุนพจน์เต้นเรามือไปโดนครับ
อาจจะเป็นเพราะว่าแขนคุณยาวก็เลยฟาดมือของฟาดไม้หล่นครับแต่ว่าพี่ติ๊กก็เป็นเจ้าชายรีบ
ขี่ม้าขาว
เอาไม้มาให้เลยใช่
มันซ้อมคิวมาดี
แท็ก save ไมค์อองลีต้องมาหรือเปล่าคะ แท็ก save ไมค์อองลีต้องมาไหม
อาจจะต้อง save มือก่อนนะครับ
โอเคค่ะเดี๋ยวให้ฝากผลงานฝาก
คือ
ได้ครับ
ครับผมขอฝากเพลงชอบไหมเนี่ยลองบอก Just Talk ด้วยนะครับผมตอนนี้ก็สามารถรับชม MV ได้ที่ YouTube PROXIE แล้วก็ Streaming all platform ครับผมรวมถึงโซเชียลมีเดียทุกช่องทางเป็นไงวิกเตอร์
ครับผมมีทุกโซเชียลมีเดียทุกช่องทางเลยครับเพียงพิมพ์คำว่า PROXIE ขึ้นแล้วครับผมฝากติดตามด้วยครับ
แล้วก็ฝากเพลงสี่ทุ่ม
มากนะฮะ
ใช่ครับ ก็อย่างที่บอกครับว่าเดี๋ยว4 ทุ่มคืนนี้เจอกันนะครับทุกคน
แต่ว่า
ก็ฝากซิงเกิลล่าสุดของเราด้วยก็ได้ครับตบปากครับจริงๆแล้วทุกเพลงของเราก็ยัง stream ได้อยู่นะครับ
ใช่แล้ว
จริงๆรู้สึกชื่นใจขอบคุณทุกคนจริงๆที่ยังฟังเพลงของพวกเราอยู่เสมอมาเวลาเราเห็นแบบเพลงที่เราปล่อยไปแล้วแล้วยังติดชาร์ตอยู่อะไรเงี้ยเราก็ดีใจมากๆจริงๆครับแล้วก็รอติดตามคืนนี้4 ทุ่มครับ
ลำดับ
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
นะครับที่สองหนึ่งท่านแล้วก็ผู้